จะเป็นยังไงถ้าวันหนึ่งคุณต้องออกเดินทาง ซานติอาโก เด็กหนุ่มผู้มีความฝันที่จะพาคุณไล่ล่าขุมทรัพย์ ความฝัน ความหมายของชีวิต กับหนังสือที่มีชื่อว่า The Alchemist ขุมทรัพย์สุดปลายฝัน สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับ Productive Girl Podcast ดำเนินรายการโดยเก่ง Productive Girl อีกเช่นเคยนะคะ
หนังสือเล่มนี้นะคะเป็นที่โด่งดังมากๆแล้วในประเทศไทยเนี่ยก็มีหลายคนได้รีวิวไว้เรียบร้อยแล้วค่ะแต่เก่งเองเนี่ยเพิ่งได้มีโอกาสอ่านเพราะว่าปกติจะไม่ค่อยอ่านหนังสือพวกนวนิยายค่ะแต่ด้วยความที่ไปเจอหนังสือเล่มนึงที่เขาให้ลองอ่านหนังสือหลายๆแนวก็เลยเลือกจะอ่านหนังสือเล่มนี้ผู้เขียนคือเปาโล คูเอโยถ้าอ่านชื่อผิดขออภัยด้วยนะคะเป็นนักเขียนชาวบราซิลมีชื่อเสียงโด่งดังระดับโลกผลงานที่เป็นที่รู้จักมากที่สุดของเขาก็คือหนังสือเล่มนี้เนี่ยแหละค่ะ The Alchemist ซึ่งมันแปลเป็นไทยว่านักเล่นแร่แปรธาตุแล้วก็หนังสือเล่มนี้ได้รับการแปลเป็นภาษาต่างๆมากกว่า 83 ภาษาขายได้ทั่วโลกเลยนะคะจริงๆเขายังมีผลงานเล่มอื่นอีกนะคะที่ให้เราติดตามกันได้จะขอบอกก่อนว่าหนังสือเนี่ยมีทั้งหมด2บทแล้วก็อีกบทหนึ่งเป็นบทสรุปนะคะก่อนที่จะเข้าเรื่องของซานติอาโกเนี่ยหนังสือเล่มนี้ได้มีการเล่าเรื่องของนาซิซัสค่ะนาซิซัสเนี่ยเป็นเด็กชายรูปงามที่เขามักจะมาชมความงามของตัวเองเนี่ยที่สระน้ำวันหนึ่งเขาจมน้ำเสียชีวิตนะคะเทพธิดาเนี่ยต่างโศกเศร้าเสียใจกับการจากไปของเขาค่ะถึงขนาดที่ว่าจากน้ำจืดเนี่ยกลายเป็นน้ำเค็มเพราะน้ำตาของเหล่าทวยเทพซึ่งเหล่าเทพเนี่ยเขาก็พากันอิจฉาสระน้ำนะคะที่ได้มีโอกาสอยู่ใกล้ชิดกับนาซิซัสตั้งแต่ยังมีชีวิตจนกระทั่งนาซิซัสเสียชีวิตลงก็เสียชีวิตที่สระน้ำสระน้ำก็ร้องไห้เหมือนกันค่ะแต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะสระน้ำร้องไห้เพราะว่ามีคนเสียชีวิตไม่ได้เสียใจเพราะว่านาซิซัสตายค่ะสระน้ำก็คิดอยู่พักหนึ่งนะคะแล้วก็ได้นึกว่าเขาน่ะเห็นนาซิซัสทุกวันแต่เขาไม่รู้ว่านาซิซัสรูปงามเพียงใดแม้นาซิซัสจะมาให้เห็นอยู่ทุกวันแต่เพราะสระน้ำไม่ได้มองเขาเลยมองเพียงเงาในตาของนาซิซัสว่าตนเนี่ยงดงามเพียงใดคือเรื่องนี้ที่ได้อ่านเนี่ยข้อคิดที่เก่งคิดได้นะก็คือบางครั้งเรามีสิ่งของสำคัญของดีเลิศเลอมากๆอยู่ข้างกายเนี่ยแต่เรากลับมองข้ามไปจนวันหนึ่งกว่าจะรู้ตัวก็คงสายไปเสียแล้วนะคะ
มาเข้าสู่เรื่องราวของเรากันดีกว่า ซานติอาโกเนี่ยเป็นเด็กเลี้ยงแกะค่ะ ที่ไม่ได้หมายถึงคนที่ชอบโกหกนะคะ แต่เป็นคนที่เลี้ยงแกะจริงๆ ซึ่งในแต่ละวันเนี่ยก็จะมีหน้าที่ในการหาน้ำหาอาหารให้แกะเป็นประจำทุกวัน แล้วเมื่อแกะมีขนที่เพียงพอแล้วเนี่ยเขาก็จะตัดไปขาย สาเหตุที่เด็กหนุ่มเนี่ยชอบเลี้ยงแกะเพราะว่าการเลี้ยงแกะเนี่ยจะทำให้เขาได้เดินทาง และในวันหนึ่งเนี่ยเขามีหน้าที่ที่จะต้องไปขายขนแกะให้กับพ่อค้า ซึ่งพ่อค้าคนนี้มีความพิเศษก็คือต้องการดูการตัดขนแกะต่อหน้าเท่านั้นถึงจะซื้อขนแกะ ซานติอาโกก็ต้องไปร้านของพ่อค้าคนนั้นเพื่อที่จะตัดขนให้ดู แต่ว่าในวันนั้นเนี่ยพ่อค้าดันติดธุระก็เลยให้ซานติอาโกเนี่ยไปรอที่หลังร้าน จนทำให้เขาเนี่ยพบกับลูกสาวของเจ้าของร้าน ซึ่งเขาอธิบายไว้ว่าก็ค่อนข้างสวยเลย ซานติอาโกกับเด็กสาวคนนั้นน่ะก็ได้พูดคุยกันนะคะ แล้วก็ได้มีการเปิดเผยว่าทำไมเขาถึงอ่านหนังสือได้ ทั้งๆที่เป็นคนเลี้ยงแกะ ก็คือจริงๆแล้วเมื่อก่อนพ่อแม่ของซานติอาโกเนี่ยคาดหวังให้เขาเป็นบาทหลวง จึงได้เรียนในโรงเรียนศาสนามาก่อน หลังจากที่ตัดขนแกะเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ก็ถึงเวลาบอกลากันแล้ว กว่าจะได้เจอกันอีกทีก็เป็นปีหน้าเลย ซานติอาโกเนี่ยเฝ้ารอการกลับมาตัดขนแกะครั้งนี้มากๆเลย แต่ชีวิตก็ต้องดำเนินไป ซานติอาโกก็กลับไปเลี้ยงแกะเหมือนเดิม และในระหว่างที่เลี้ยงแกะเนี่ยก็มีอยู่วันหนึ่ง ขณะที่นอนหลับเขาฝัน2ครั้งที่เหมือนกันมากๆ จึงไปให้หญิงชราเนี่ย ซึ่งหญิงชราคนนี้เป็นยิปซีนะคะ ที่สามารถดูดวงหรือว่าทำนายได้ แม้ว่าซานติอาโกเนี่ยจะไม่เชื่ออยู่แล้วก็ตาม แต่ก็ลองดู หญิงชราคนนี้เขาทำนายว่าจะต้องไปพีระมิดอียิปต์ ซึ่งการดูคำทำนายครั้งนี้ขอค่าตอบแทนก็คือ1ใน10ของสมบัติที่เขาเจอ แต่สุดท้ายเนี่ยซานติอาโกเขาก็ไม่ได้ให้ไปนะคะ ในระหว่างที่เขานั่งอ่านหนังสือของเขาอยู่ เขาก็ได้ไปพบกับชายชรามาได้เฉลยว่าชายชราคนนั้นน่ะเป็นกษัตริย์แห่งซาเลม แต่ซานติอาโกเขาก็ไม่เชื่อสักเท่าไหร่ละค่ะ แต่จริงๆแล้วเขาก็ได้แสดงอภินิหารอะไรให้ซานติอาโกดูจนเชื่อ ในบทสนทนาระหว่างซานติอาโกกับกษัตริย์แห่งซาเลมเนี่ย ก็จะมีคำสอนข้อคิดสอดแทรกระหว่างการพูดคุยของพวกเขา ขอยกตัวอย่างนะคะ ก็คือกษัตริย์แห่งซาเลมเขาสอนว่าเมื่อเราต้องการอะไรสักอย่างทั่วทั้งจักรวาลจะดลบันดาลให้เรา หลายคนล้วนมีความฝันแต่ด้วยอะไรหลายอย่างทำให้ต้องหยุดคิดความฝันนั้น หรือรอให้ตัวเองพร้อมเสียก่อน พอเด็กหนุ่มเริ่มเชื่อมั่นในตัวเองและมั่นใจที่พร้อมจะออกเดินทาง กษัตริย์แห่งซาเลมเนี่ยก็ได้มอบหิน2ก้อน โดยหินสีขาวจะให้คำตอบคือไม่ใช่ ก้อนสีดำก็คือใช่ เวลาใช้ให้นึกอธิษฐานอยู่ในใจ แล้วหยิบก้อนหินนั้นขึ้นมา ก็จะได้คำตอบ แทนเจียเป็นที่แรกนะคะที่ซานติอาโกเนี่ยออกเดินทาง เขามานึกได้ว่าตัวเขาเนี่ยพูดอาหรับไม่เป็น แต่แล้วเนี่ยก็มีโชคชะตามาช่วยก็คือเขาเนี่ยได้พบกับเพื่อนใหม่ที่สามารถพูดภาษาสเปนได้ เพื่อนใหม่คนนี้อาสาไปพีระมิด แต่ว่าเขาอะขอเงินทั้งหมดของซานติอาโกเพื่อซื้ออูฐ2ตัว ในระหว่างที่ไปเดินตลาดเนี่ยเขาก็พบความจริงว่าเพื่อนใหม่คนนั้นน่ะเป็นหัวขโมย ตอนนี้ซานติอาโกเนี่ยไม่เหลือเงิน มีแค่หิน2ก้อนกับเสื้อคลุม ถ้าเป็นคุณผู้ฟังนี่จะรู้สึกยังไง เหมือนเราทำธุรกิจแต่ว่ามันถูกโกงอะไรอย่างเงี้ย เราจะทำยังไง แต่ซานติอาโกเนี่ยไม่ย่อท้อ เขาก็ไปขอทำงานที่ร้านเครื่องแก้วเจียระไนเพื่อแลกอาหาร เจ้าของร้านเขาก็ตกลงนะคะ โดยในวันแรกเนี่ย ซานติอาโกทำความสะอาดเครื่องแก้ว ทำให้ลูกค้าเนี่ยเข้ามาในร้าน ซึ่งเป็นเรื่องน่าประหลาดเพราะว่าลูกค้าเข้ามาน้อยมากๆเลย แต่ว่าวันนี้กลับเกิดปรากฏการณ์เช่นนี้ขึ้น เจ้าของร้านเนี่ยเขาก็เลยอยากให้ซานติอาโกเนี่ยทำงานที่ร้านเป็นประจำ ในระหว่างนี้เขาก็มีการพูดคุยนะคะถึงความฝัน โดยซานติอาโกเขาก็เล่าว่าเขามีความฝันก็คืออยากจะไปพิชิตสมบัติพีระมิด แต่ว่าพ่อค้าเครื่องแก้วเนี่ยเขาก็บอกว่าไปอียิปต์อะยากมากๆเลย ตอนนั้นน่ะซานติอาโกเขาก็เริ่มสิ้นหวังจากอะไรหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นคำพูดของพ่อค้าแล้วก็โชคชะตาที่เล่นตลกกับเขา บทที่1ก็ได้จบลงไป และในเรื่องราวของบทที่2เนี่ยก็จะมาด้วยซานติอาโกเนี่ยทำงานให้ร้านเครื่องแก้ว พัฒนาจนร้านเนี่ยมีลูกค้าไม่ขาดสายเลยเป็นเวลาเกือบ1ปีแล้วที่อยู่ที่นี่ซานติอาโกเนี่ยก็เก็บเงินจนสามารถซื้อแกะได้เป็น2เท่าจากจำนวนเดิมก็คือประมาณ120อยู่ๆซานติอาโกเนี่ยเขาก็กลับมีความฝันที่จะล่าขุมทรัพย์ขึ้นอีกครั้ง เขาก็เลยตัดสินใจบอกเจ้าของร้านว่าตนเองเนี่ยยังมีความฝันอยู่ ก็คือการไปอียิปต์สุดท้ายแล้วเจ้าของร้านเครื่องแก้วเนี่ย เขาก็ยอมรับในการตัดสินใจของซานติอาโกแล้วก็ได้มีการบอกเล่าว่าเขาก็มีความฝันเหมือนกันก็คืออยากจะไปนครเมกะสักครั้งในชีวิตซานติอาโกก็สงสัยนะคะว่าทำไมคุณไม่ไปล่ะเพราะว่าคุณมีทุกอย่างพร้อมแล้วแต่คำตอบของเจ้าของร้านเนี่ยก็อึ้งเหมือนกันนะที่ได้อ่านก็คือ ความฝันของเขาก็คือการฝันว่าไปนครเมกะก็คือฝันในฝันถ้าสมมติเขาได้เดินทางไปนครเมกะจริงๆเขาก็จะไม่มีความฝันแล้วเขาก็เลยอยากอยู่แบบนี้ต่อไปหลังจากการร่ำลาอะไรเรียบร้อยก็เริ่มออกเดินทางอีกครั้ง ครั้งนี้ซานติอาโกเนี่ยไปพบชายชาวอังกฤษ ชายอังกฤษคนนี้เขาก็จะไป ทางเดียวกับที่จะไปอียิปต์เหมือนกัน นิสัยของคนเนี้ยเขาก็จะชอบอ่านหนังสือจนทำให้เขามีความรู้มากมาย ครั้งหนึ่งเนี่ยซานติอาโกเขาหยิบหิน2ก้อนขึ้นมา ชาวอังกฤษเขาก็รู้จักหินนี้ เพราะว่าเขาได้ศึกษาจากหลายตำราเขามีความตั้งใจก็คือเขาอยากจะเป็นนักเล่นแร่แปรธาตุ การเดินทางได้ดำเนินไปจนมีสงครามเกิดขึ้น กองคาราวานเนี่ยก็จะต้องไปพักที่โอเอซิส ซึ่งที่นั่นจะไม่มีสงครามเกิดขึ้นสามารถเป็นสถานที่หลบภัยได้เลย ชายอังกฤษเนี่ยเขาก็ยังตามหานักเล่นแร่แปรธาตุตัวเป็นๆอยู่ ก็เลยอยากจะให้ซานติอาโกเนี่ยเป็นตัวช่วยในการค้นหาโดยการพูดภาษาอาหรับกับคนแถวนั้น โดยเขาคอยไปถามคนที่มาตักน้ำจนเขาได้พบกับเด็กผู้หญิงคนหนึ่งมีหน้าตาสวยมาก เขาตกหลุมรักเธอ โดยเธอเนี่ยมีชื่อว่าฟาติมะค่ะ เด็กหนุ่มเขาตั้งใจเลยนะคะว่าเขาจะขอฟาติมะแต่งงาน ฟาติมะเนี่ยเขาก็ไม่ได้ปฏิเสธโดยตรงนะคะ แต่ก็ไม่ได้ตกลงเสียทีเดียว เพราะว่าฟาติมะรู้ดีว่านักรบเนี่ยย่อมผ่านมาแล้วก็ผ่านไป ในวันหนึ่ง ซานติอาโกดันทำนายภาษาโลกได้ โดยเหยี่ยวแสดงให้เห็นว่าจะมีการต่อสู้เกิดขึ้น จึงมีการประชุมครั้งใหญ่ และในวันหนึ่งก็มีฟ้าผ่า มีฝุ่นตลบอบอวล มีม้าสีขาวตัวใหญ่สง่างามกับคนที่อยู่บนม้า มีเหยี่ยวเกาะบนไหล่ซ้าย คลุมผ้าสีดำเหลือไว้เพียงตา พร้อมกับคมดาบขนาดใหญ่และแหลมคม ได้มาถามว่าใครเป็นคนทำนายในครั้งนี้ ซานติอาโกก็บอกว่าตนเป็นผู้ทำนาย พูดคุยไปมาจนได้รู้ว่าชายคนนี้คือนักเล่นแร่แปรธาตุตัวจริง และคำทำนายของซานติอาโกก็ถูก วันต่อสู้มาถึง มีนักรบที่จะมาตีโอเอซิส 500 คน แต่สุดท้ายก็พ่ายแพ้ไป หลังสงคราม ซานติอาโกก็ได้ไปพบกับนักเล่นแร่แปรธาตุอีกครั้ง เขาชวนซานติอาโกกินอาหารและไวน์แดง ซานติอาโกก็บอกว่าไวน์แดงกินแล้วผิดต่อศาสนาบัญญัตินะ นักเล่นแร่แปรธาตุก็เลยบอกไปว่า ความชั่วไม่ใช่สิ่งที่เข้าปาก แต่คือสิ่งที่ออกจากปากต่างหาก ได้ยินประโยคนี้แล้วรู้สึกกันยังไงบ้างคะ ครั้งนี้ซานติอาโกเนี่ยก็ตัดสินใจออกเดินทางกับนักเล่นแร่แปรธาตุแล้วนะคะ โดยสัญญากับฟาติมะว่าเขาจะกลับมา ในระหว่างเดินทางเนี่ยซานติอาโกก็ได้ข้อคิดอะไรหลายๆอย่างจากนักเล่นแร่แปรธาตุ พบเจอหลายเหตุการณ์ เช่นถูกจับเข้าค่ายทหาร การถูกจับในครั้งนี้ก็ทำให้เห็นว่าซานติอาโกเนี่ยเป็นนักเล่นแร่แปรธาตุอีกคนหนึ่ง เขาสามารถเสกให้ลมทำลายกองทัพทหารได้ แม่ทัพก็เลยปล่อยตัวทั้งสองคนไป เริ่มเดินทางต่ออีกครั้ง ครั้งนี้ได้เจอกับพระ นักเล่นแร่แปรธาตุเนี่ยขอพระใช้ครัวเพื่อที่จะเปลี่ยนตะกั่วให้เป็นทองคำ เขาแบ่งทองคำออกเป็น 4 ส่วน ส่วนที่ 1 ให้พระเพื่อเป็นการตอบแทนที่ให้ใช้ครัว ส่วนที่ 2 ให้ซานติอาโกเพื่อสำหรับการเดินทางต่อไป ส่วนที่ 3 เขาจะเก็บไว้เอง และส่วนที่ 4 ก็คือเขาจะฝากพระไว้ ภายหลังเนี่ยเขาก็จะให้ซานติอาโกนั่นแหละ คราวนี้เขาออกเดินทางคนเดียวอีกครั้ง จนมาเจอสถานที่หนึ่งที่คิดว่าใช่แน่ๆ ที่จะต้องมีขุมทรัพย์ที่เขาตามหาอยู่ เขาขุดไปสักพักเขาก็ได้พบเจอกับโจร โจรเนี่ยต้องการเงิน จึงให้เด็กชายเนี่ยขุดสิ่งที่กำลังหาขึ้นมา และระหว่างนั้นน่ะเขาก็ซ้อมซานติอาโกไปด้วย ซานติอาโกก็เลยหลุดพูดออกมาว่าเขากำลังตามหาหีบสมบัติ เพราะว่าเขาฝันว่าจะเจอมันที่นี่ และแล้วโจรก็บอกว่าฉันก็เคยฝันเหมือนกัน แต่ฝันว่าเจอที่รากต้นซิคามอร์ ก็คือเป็นสถานที่ที่แรกที่ซานติอาโกอยู่ จากนั้นโจรก็จากไปเพราะคิดว่าซานติอาโกเนี่ยกำลังเพ้อเจ้อ ซานติอาโกเนี่ยก็กลับมาที่โบสถ์ร้าง นักเล่นแร่แปรธาตุเนี่ยรู้ดีว่าเด็กหนุ่มเนี่ยจะต้องกลับมา
เขาเพียงแค่อยากให้เด็กหนุ่มไปมองพีระมิดว่ามันสวยงามเพียงใด เด็กหนุ่มไม่รอช้านะคะ ก็เลยเริ่มขุดที่รากซิคามอร์ตามที่โจรบอก จนเขาได้พบเจอกับหีบที่บรรจุเหรียญทองสเปนโบราณ แล้วก็สมบัติที่มีค่าหลายอย่าง สุดท้ายเด็กหนุ่มเนี่ยก็แบ่งสมบัติ1ใน10ให้หญิงชราที่ทำนายความฝันแล้วก็จบด้วยการกลับไปหาฟาติมะนั่นเอง เป็นยังไงกันบ้างคะ เรื่องราวเนี่ยก็ดำเนินไปเรื่อยๆ แต่ถ้ามีเวลาอ่านจริงๆเนี่ยมีข้อคิดหลายอย่างเลยให้เราได้ตกตะกอน ซึ่งเก่งขอเอาข้อคิดที่น่าสนใจจากตัวละครมาให้ฟังกันดีกว่า คนแรกนะคะ ซานติอาโกเนี่ย ข้อคิดก็คือคนเราต้องมีเพื่อนใหม่ หากเราอยู่กับคนเดิมๆ พวกเขาก็จะเป็นส่วนหนึ่งของเรา แล้วก็จะเปลี่ยนชีวิตของเรา เพราะทุกคนมักมีความคิดว่าคนอื่นควรดำเนินชีวิตอย่างไร แต่กลับไม่รู้ว่าตัวเองต้องดำเนินชีวิตอย่างไร กษัตริย์แห่งซาเลม ผู้คนเรียนรู้เหตุผลของการมีชีวิตตั้งแต่เนิ่นๆ จนล้มเลิกความพยายามเร็วเกินไป คนขี่อูฐ การอยู่กับปัจจุบันจะทำให้เรามีความสุข ถ้าเรารู้อนาคตแล้วไปเปลี่ยนมัน นั่นไม่ใช่อนาคต หรือต่อให้รู้เพื่อที่จะรับมือ เหตุการณ์นั้นก็จะไม่น่าตื่นเต้นอีกต่อไป และไม่ว่าจะตายวันพรุ่งนี้หรือวันไหนก็ดีเหมือนกัน เราถูกสร้างให้ใช้ชีวิตและจากโลกนี้ไป นักเล่นแร่แปรธาตุ การมีความกลัวที่จะแลกกับความฝัน กับสิ่งที่ได้มาล้วนเป็นเรื่องธรรมดา บางทีขุมทรัพย์อยู่ตรงหน้าแต่เราไม่สังเกต เพราะเราไม่เชื่อในขุมทรัพย์ สุดท้าย ความตายทำให้เราตระหนักถึงชีวิตมากยิ่งขึ้น ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับหนังสือ THE ALCHEMIST ขุมทรัพย์สุดปลายฝัน หวังว่าพอดแคสต์นี้จะมีประโยชน์ต่อผู้ฟัง หากใครสนใจหนังสือนะคะ หาซื้อได้ตามร้านหนังสือทั่วไป สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน พบกันใหม่ใน EP หน้า สวัสดีค่ะ